ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้เห็นตัวอย่างภาคใหม่ของ Five Nights at Freddy's Security Breach กันแล้วนะครับ ในงานเปิดตัวของทางของ Sony เขานะครับ ซึ่งโอเคทาง Five Nights at Freddy's ก็ได้ประกาศเป็นทางการนะว่าจะวางจำหน่าย Exclusive บน Play 5 และก็ Play 4 นั่นเองครับ ส่วนเวอร์ชัน PC เนี่ยก็ต้องรอต่อไปว่าจะวางจำหน่ายวันที่เท่าไหร่ แต่แน่นอนครับว่าที่แรกที่จะวางจำหน่ายคือ Play 5 กับ Play 4 นั่นเองครับ ผมอยากให้น้องๆหนูๆเข้าใจคำว่า Exclusive ก่อนนะครับว่ามันคืออะไร Exclusive ก็คือประมาณว่าลงให้กับเครื่องเฉพาะเหล่านั้นนะ ถ้าเกิดมันบอกว่าเกมเหล่านี้ลงให้เฉพาะเครื่องคอนโซลก่อน ก็หมายความว่าพวกคอนโซลอย่าง Play 4 Play 5 ได้เล่นก่อนนั่นเองครับ ส่วน PC จะเล่นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ประกาศเป็นทางการ แต่เขาประกาศทางการว่า Exclusive แค่ Play 5 Play 4 เลยนะนี่คือประกาศทางการ แต่ถ้าเกิดเกมมันบอกว่าจะลงวางจำหน่ายทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ย นั่นก็หมายความว่าทุกแพลตฟอร์มเนี่ยจะได้เล่นพร้อมๆกันนั่นเองครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ Five Nights at Freddy's ภาคใหม่นะครับ คุณที่มีเครื่อง Play 5 ใครที่มีเครื่อง Play 4เนี่ยได้เล่นก่อนนั่นเองครับ ส่วนเวอร์ชัน PC เนี่ยต้องรอประกาศจริงๆกันว่าเขาจะทำลง PC จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเขาแค่ประกาศทำลงคอนโซลแค่นั้นเองอะส่วน PC ยังไม่รู้เลยนะ เข้าประเด็นดีกว่าเว้ยประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องคอนโซลหรือ Exclusive อะไรนะ แต่ประเด็นคือว่าถ้าเกิด Five Nights at Freddy's ภาคใหม่อะมีการประกาศชัดเจนว่าจะทำลง PC จริงๆนะ แต่สิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่าถ้าเขาประกาศทำจริงๆเนี่ยเขาจะเลือกแพลตฟอร์มไหนที่จะเป็นที่แรกในการวางจำหน่ายให้ซื้อบนแพลตฟอร์มสำหรับ PC ซึ่งโอเค Five Nights at Freddy's เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็บอกว่าเป็น Steam แน่นอนเลย เพราะว่า Five Nights at Freddy's เนี่ยก็ขาย Steam มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว จริงใช่ Five Nights at Freddy's มันขายมาแต่ไหนแต่ไรแล้วบน Steam ใช่ไหมตั้งแต่ภาค 1 ภาค 2 จนกระทั่งภาคล่าสุดคือภาค VR ก็ยังขายบน Steam อยู่เหมือนกัน แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม ในเมื่อตัวเกมภาคใหม่ประกาศทำบนคอนโซลก่อนใช่ปะมันก็เลยมีอยู่เจ้าหนึ่งที่แอบยิ้มน่ากลัวน่ากลัวอยู่ข้างหลังเรา แล้วก็พร้อมที่จะเอามีดมาปาดคอแล้วก็พูดว่า ฮ่าถ้าเจ้าอยากเล่นเกมนี้แล้วก็นะ มาซื้อที่แพลตฟอร์มของฉันสิ แพลตฟอร์ม Epic Store ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง Epic Store ถ้าเกิด Five Nights at Freddy's วางจำหน่ายเป็นที่แรกบน Epic Store จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าใครเคยติดตามข่าวเกี่ยวกับ Epic Store นะครับ ก็จะรู้ว่าดราม่าเยอะมาก ๆ เลยจนกระทั่งตอนนี้ก็ไปตีกับ Apple แล้ว โอ้โห ห้าวจริง ๆ หลายคนสงสัยครับว่า เฮ้ย Epic Store คืออะไร Epic Store ก็คือแพลตฟอร์มขายเกมบน PC นั่นแหละครับ ไม่ต่างอะไรจาก Steam เลย เออ เหมือนกันเด๊ะๆเลยเว้ย แต่แค่ต่างตรงที่ว่า Epic Store เนี่ยจะหยิบเกมดีๆ มาขายเกม Exclusive มาขายนั่นเองครับ แล้วก็ผูกมัดเจ้าเดียวเว้ย ก็คือประมาณว่า Epic Store เนี่ยหยิบเกมไหนมาขายเนี่ย เจ้าของเกมหรือผู้พัฒนาเกมเหล่านั้นเนี่ย มึงอย่าเอาเกมนั้นไปขายที่อื่นนะ เพราะว่ามึงกับกูเนี่ยผูกมัดกันเรียบร้อยแล้ว ถ้ามึงดื้อไปขายบน Steam นะ กูตีมึงนะกูตีมึงนะ ไม้เรียวอยู่ไหน ไม้เรียวอยู่ไหน เดี๋ยวผมจะทำจำลองเหตุการณ์ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดผู้พัฒนาเกมประกาศขายเกม Five Nights at Freddy's ภาคใหม่บน Steam ทุกๆคนครับผมจะ คิดว่าจะทำเกม Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach บน PC นะครับ แล้วก็คิดจะวางจำหน่ายบน Steam เป็นที่แรกครับผม
ดีมากเลยผู้พัฒนา
มันต้องอย่างนี้สิผู้พัฒนาเยี่ยมจริงๆ
แต่ถ้า ทุกคนครับ ผมคิดว่าจะทำเกม Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach เนี่ยนะครับ จะทำลง PC แน่นอนครับผม และเจ้าแรกที่จะได้วางจำหน่ายเกมนี้นะครับ คือ Epic Store นั่นเองครับอุ้ยอุ้ยกาก
เป็นเหี้ยอะไรเลยแต่ Epic Store เลยเป็นเหี้ยอะไรอำนาจเงินครอบงำมึงได้ไงสัตว์ไอ้
เกมมึงกากอุ้ยอุ้ยคุยเกมโอ้คุยคุยคุย
หัวควายเฮ็ดแม่เฮ้ยเป็นควายอะไรสัตว์
นั่นเว้ยคือปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งเลยเว้ยถ้าเกิดผู้พัฒนาเกมเนี่ยจะเข้า Dark Side หรือ Light Side Light Side คืออะไร เข้าข้างแฟนคลับ แฟนคลับอยากให้ลงแพลตฟอร์ม Steam ผู้พัฒนาก็ลงตามที่แฟนคลับขอ อุ้ยชื่นชมเลยผู้พัฒนาเกมได้คะแนนแฟนเกมทั่วคะแนนเต็ม 10 ให้ไม่หักเลยครับ แต่ถ้าผู้พัฒนาเกมเข้าข้างเงินเงินที่ Epic Store ที่เป็น Dark Side และเหมือนพูดประมาณว่า
เจ้าต้องขายที่แพลตฟอร์มของข้าเพื่อให้เจ้านั้นได้เงินก้อนนี้ แต่เจ้าต้องขายที่ของข้านั้นเป็นแพลตฟอร์มที่เดียว เจ้าจะยอมหรือไม่ นี่คือเงินก้อนหนึ่งที่ข้ายื่นข้อเสนอให้เจ้า จงร่วมกับข้าสิร่วมแพลตฟอร์มกับข้า และเจ้าจะเข้าสู่ Dark Side
แล้วก็แน่นอนครับว่าหลายๆเกมเนี่ยก็วางจำหน่ายใน Epic Store ค่อนข้างเยอะเว้ย แม้กระทั่งบางเกมเนี่ยเว้ย บางเกมที่แบบว่าเอ้ยเขาคิดจะวางจำหน่ายบนทุกๆแพลตฟอร์มเว้ย แล้วก็มีเวอร์ชันของ Steam ด้วย จู่ๆ Epic Store ก็ยื่นหน้าข้อเสนอเว้ย
ฉันจะให้เงินทุนของแกในการสร้างเกมนี้ แต่แกต้องขายที่แพลตฟอร์มของข้าเท่านั้นนะ Join to Dark Side
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมไอตัวโปรแกรมแพลตฟอร์ม Epic Store หรือ Epic Game เนี่ยแม่งไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะ เปิดแต่ละทีช้าโหลดช้า login logout บ่อยชิบหายแต่ทางที่กูตั้งเป็น auto เอาไว้ แม่งก็ให้กูไปใส่ล็อกรหัสใหม่ เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยสัตว์โดนให้ก่อยเหี้ยเจาะเถื่อนง่ายชิบหายละลายระบบหลายๆอย่างไม่โอเค ประเด็นคือแดกแรมแดกแรมไม่รู้เหมือนกันใครเป็นเหมือนกูปะวะผมเปิดตัว Steam เปิด Uplay เปิด Origin แม่งยังไม่ lag เท่ากับ Epic Store Epic Store ตัวโปรแกรมเดียว lag ทั้งเครื่องพ่อมึงตายเฮียบน้อง Google Chrome ได้ไง เวลาคุณซื้อเกมบน Steam นะ สมมติว่าคุณเห็นเกมเหล่านี้มันลดราคาซื้อมาประมาณ 6-7 เกม เอาบัตร ATM ของคุณมากดแล้วกดซื้อใช่ไหม Steam ก็จะบอกว่าขอบคุณที่ซื้อเกมเหล่านี้ครับ รับแต้มนี้ไปเลยเพื่อไปแลกสะสมของรางวัลnice แต่ถ้าคุณไปกดซื้อบน Epic Store เฮ้ยเกมนี้น่าเล่นมากเลยเฮ้ยมันลดราคาด้วย ซื้อสัก 3 เกมแล้วกันนะ กดซื้อใส่รหัส ATM ตัวเองปั๊บเสร็จกดสั่งซื้อปั๊บ Epic Store แม่งมาเลยเฮ้ยมึงยังไงเนี่ยมึงยังไงเอออะไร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 มึงยังไงมึงยังไงเอออะไรอะไรขโมยบัตรแม่มึงมากดใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเปล่าบัตรกูมึงอย่ามาตอแหลใส่กูนะมึงกดเอาบัตรแม่มึงกดใช่ไหมเนี่ยเปล่ามึงเอาบัตรแม่มึงกดได้แน่นอนเลยกูไม่ได้กดบัตรกูเองกูกดตั้งแต่บน Steam แล้วมึงอย่ามาเถียงกูกูรู้มึงขโมยบัตรใครมามึงจะเถียงกูงั้นกูแบนมึงไอ้เหี้ยกูจะหา moment แบบนี้ไม่ได้นอกจากแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Epic Store ครับ Nice สำหรับใครที่กำลังจะเล็งซื้อเครื่อง Play 5 หรือใครที่มีเครื่อง Play 4 อยู่แล้วนะครับ คุณได้สัมผัสเกม Final Fantasy Security Breach ก่อนใครแน่นอนครับ ส่วนเวอร์ชัน PC แล้วก็ต้องมาคอยดูกันว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาจะประกาศว่าจะวางจำหน่ายบน PC เมื่อไหร่ และที่แรกที่จะให้วางจำหน่ายคือที่ใด ขอร้องอย่าเป็น Epic Store ละกันนะ ขอร้องเลยนะ กูรู้สึกเหมือนมี Darth Vader อยู่ข้างหลังกูเลย สงสัยผมคิดไปเอง